และ item สุดท้ายที่จะช่วยให้เรา happy ได้ by eating ในหน้าร้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือไอศครีม แหมพี่เบนเนทดีใจเป็นเด็กน้อยเลยนะ นี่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 ไอติมเนี่ยพี่เบนเนทอาจจะชอบแอบกินก่อน ถ้าอย่างนั้นพี่เบนเนทต้องห้ามแอบกินนะรู้ไหม
Okay.
โอเคไหม ช่วยกันทำงานก่อน โอเค ไอศครีมโฮมเมดสูตรคุณแม่ เครื่องแน่นเข้มข้น ไม่เจือสีไม่แต่งกิน ไม่มีสารกันบูด ไม่มีเจลาติน และวันนี้พี่เบนเนทไม่กินแน่นอน เย้ โห พี่เบนเนทมือไม้อ่อนพัดหล่นเลยเหรอคะโฟนล้อเล่นโอ้ดีกันดีกันดีกัน ของดีแบบเนี้ยเราก็ต้องแบ่งกันกินนะคะคุณผู้ชม ฟินรับซัมเมอร์ก็ต้องไอศกรีมร้านนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าทุกรสรสชาติพอดีมาก ไม่หวานจนเกินไป โดยเฉพาะไอศกรีมกะทิ เครื่องแน่นอร่อยมาก ไม่อยากจะพูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ แต่กลัวจะกินไม่ทันพี่เบนเนทให้ช่องทางการซื้อไว้แล้วนะ บอกได้แค่ว่าอย่าพลาดไปกินต่อแล้วนะ